ส่วนช่วงนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะกับงาน Full Moon Party นั่นเองค่ะซึ่งทางนักท่องเที่ยวกว่า 15,000 คนนะคะก็ไปร่วมงาน Full Moon Party กันแน่นหาดด้านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็ได้มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปล่อยแถวอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาที่หาดริ้นเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางไปร่วมงาน Full Moon Party ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 5 ของปีนี้โดยมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า 15,000 คนแม้ว่าช่วงนี้จะเข้าสู่ช่วง low season ก็ตามโดยนักท่องเที่ยวทุกคนที่เข้าร่วมงานก็จะต้องเดินผ่านเครื่องสแกนวัตถุป้องกันสิ่งต้องห้ามเพื่อความปลอดภัยและบรรยากาศภายในงานนะคะก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานมีการเปิดร้านจำหน่ายสินค้าแล้วก็ร้านเพ้นสีสะท้อนแสงก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวขณะที่บนชายหาดก็มีการเปิดเพลงพร้อมไฟแสงสีเสียงดังกึกก้องบนชายหาดสร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวสายปาร์ตี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
โดยการจัดงานในครั้งนี้ค่ะนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมปล่อยแถวบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยร่วมอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวภายในงานพร้อมเดินเข้าตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวทั้งนี้ขอให้นักท่องเที่ยวเชื่อมั่นและมั่นใจในมาตรการรักษาความปลอดภัยและระบบการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่หากเกิดเหตุสามารถขอความช่วยเหลือผ่านสายด่วน 1155 หรือแอปพลิเคชัน Tourist Police I Love You ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะชาวต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็ได้มาประชุมอย่างที่บอก ให้ทราบนะครับในเรื่องของการมาตรการวางมาตรการในการดูแลความปลอดภัยนะครับเรื่องของ การจำหน่ายสุราหรือว่าไม่ให้มีการสารเสพติดเข้าไปในงานนะครับ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น เห็นว่ามาตรการดังกล่าวก็ได้ค่อนข้างทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะที่กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว เรามีสายด่วนหมายเลข 1155 นะครับ call center ตลอด 24 ชั่วโมง มีล่ามภาษา 5 ภาษาที่จะช่วยในการแก้ปัญหา แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันนะครับ Tourist Police I Alert You ซึ่งสามารถโหลดได้ทั้ง 2 ระบบทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาส่วนหนึ่งมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวในการเข้ามาช่วยเหลือในมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยครับ
เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ้านเราเราก็ดีใจนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นการต้อนรับพร้อมใจที่จะต้อนรับกันเลยค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนั่นก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวนะคะ
ใช่